เขามาใกล้ๆได้นะคะกล้องดูนะครับเก็บข้าวฟ่างไว้ไหมล่าละค่ะลดและครับนี่นะครับเป็นไงคะท่านผู้ชมนี่คนที่สามนะครับเดี๋ยวนะคะรู้สึกเป็นไงคะเฉยๆครับมีอาการเย็นร้อนแสบรู้ไหมคะว่าน้ำกรดนี่จะมีคุณสมบัติมากขึ้นเมื่อเอามือจุ่มน้ำเพราะน้ำมีปฏิกิริยาที่สูงมากใช่แี คุณครูเพชรุกันเจวะสเพยาขาปราจันติอมีมัทสมิงปคนทัพพระมณีเทวาฮิตาตุมเหตอน,นุรักษ์ขันตุนี่บูชาท่านน่ะนี่คือคาถาคาถาของท่านที่บูชาลูกสาเหตุของผิวมีปัญหาสามสัปดาห์ของผิวที่ดีขึ้นผู้ชาย9 8เผู้หญิง9 5เยอมรับว่าต้องใช้โมเรงกาบายจูบีเซรัมสกัดเข้มข้นเราไปดูคนแรกของผู้ที่ใช้โมเรนกา เชื่อไหมคะว่าพลอยอายุ30บกว่าแล้วแต่พลอยยังดูเด็กดูอ่อนกว่าวัยและทุกวัยก็ใช้ได้โมเรนกาเด็กใช้ได้โมเรนกาช่วยให้ผิวพลอยอะใสไม่กวดอะสวยจริงนะลองใช้ดูสิคะนีและอีกหลายๆคนกว่า3ามพนคนที่ใช้โมเรนกาอย่างต่อเนื่อง who let the dogs out ja sa เเเออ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 ขขนญญลละครีีมใชููกกดไปพบกับเจ้าอาวาสวัดป่าศักดิ์นะคะท่านผู้ชมหลายคนคงงงอะคะว่าทําไมต้องพาไปพบเจ้าอาวาสหลวงปู่พยุงไม่ใช่เหรอใช่ค่ะหลวงปู่พยุงไม่ใช่เจ้าอาวาสวัดเจ้าอาวาสวัดคือคนนี้ค่ะท่านนี้ที่ปล่อยกำลังจะพาไปคุยกันนมัสการค่ะหลวงพ่อเจรริญ นี่คือเจ้าวาดวัดตรวจจริงค่ะเสียงจริงเลยนะคะหลวงพ่อหนูอยากขอถามนิดนึงหลวงปู่พยุงท่านท่านานิมนต์ถูกนิมนต์มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงคะเริ่ทีอาตมาภาพมาที่ลังหลวงปู่พยุงด้วยซ้ำไปอ๋อเหรอคะเพราะอาตมาภาพมาเป็นเจ้าวาดที่นี่ก็แคเพิ่งสักสามปีสามปีแล้วก็เมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็เลยเริ่มเริ่มคิดจะจะวางศิลาเลิกบท ก็มีมีหลวงปู่พยุงเนี่ยกเ็เป็นช่วยกันทําช่วยกัน,นทาจ้ะก็ท่านก็รับปากว่าจะช่วยต่อไปนะก็เาได้รับความความช่วยเหลือจากพระเทระหลายรูปหลวงพ่อวัดหน้าวัดวัดวัดหน้าปร,รานแล้วก็จกเจ้าคณะอำเภอเองก็ดีแล้วก็หลวงปูพ่พยุงก็ช่วยก็ช่วยกันงั้นอยากให้หลวงพ่อบอกบุญเกี่ยวกับโบ์หลังนี้หน่อยค่ะขอบคุณกายาทยโยมก็โบทหลังน,นี้เป็นบทขนาดกลางกันนะก็ ไม่ทาใหญ่เกินไปแล้วก็ก็ไม่ได้เกินไปที่จะที่จะปฏิบัติในศาสนาจิจลำบากเป็นโขนดกการค่าก่อสร้างก็ประมาณสิบล้านสิบล้านตอนนี้ทําไปแล้วก็เพิ่งหนึ่งล้านสองแสนบาทก็ก็ขาดอีกประมาณเก้าล้านนั่นนะก็ทําเรื่อยๆก็ขอจเจริญพรบอกบุญแต่สาธุชนว่าว่าการสร้างโบสถ์นั้นเป็นบุญใหญ่บุญหนึ่งก็จเจริญพรได้ได้ช่วยกันร่วมกันอาจจะมา ติดต่อที่หลวงพ่อประยุงก็ได้แล้วก็ือที่เจ้าวาดก็ได้จเจริญทอดค่ะ่านผู้ชมค่ะสู้ๆค่ะบทหลังนี้ราคาเลยเก้าล้านกว่าบาทเท่านั้นเองช่วยกัน่านผู้ชมรับรองที่นี่จะได้มีบทอีกหนึ่งหลังแล้วเราก็จะได้บีบุญเยอะๆจะได้มีเก็บไว้สะสมในชาติหน้านษสาหลวงปู่เห็นเขาบอกว่าหลวงปู่มีของศักดิ์สิทธิ์ที่แบบว่ารู้สิกคนไหนมาหลวงปู่ก็จะแนะนําให้เอาไปบูชาอ๋อคือเป็นพ่อแก่ค่ะเป็นพ่อแก่แฝงติดตัวคือบูชา พ่อแก่ไปหลวงพ่อจะให้บุพ่อแก่บูชาองค์นี้ที่แขวนจ้ะอันนี้นะคะท่านผู้ชมเป็นเหรียญพ่อแก่ค่ะที่หลวงปู่ท่านเห็นท่านบอกบกเกิดอาการ32ใช่ไหมคะจ้ะด้านหลังเป็นพระพิคเนตปางนอนด้านหน้าเป็นพ่อแก่จ้ะเป็นไงบ้างคะพี่หลังใจได้ไปแล้วรู้สึกว่าดีขึ้นค่ะการเป็นอยู่ครอบครัวแล้วก็ร่างกายของเจ้าของก็ดีเพราะว่าพี่เป็นคนผ่าหลังนะคะใส่เหล็ก คือตัวนี้พ่อแก่ก็ไปดูแลแล้วก็ไปเป็นบัตรบำบัดด้วยค่ะเพราะว่าเขาเป็นหินสเก,กล่าด้วยค่ะอ่าที่บ,บอกว่าชุบกิว่วใช่ไหมคะจ้ะไปบำบัดร,ร่างกายแล้วก็ครอบครัวเราก็อยู่เย็นเป็นสุขแล้วการค้าขายเป็นไงบ้างคะ อย่างพี่นี่คือการทํางานนะคะหน้าที่การงานก็ราบรลื่นเจ้านายก็รักใร้เมตตาเมตตาค่ะเพราะแก่นี้มาทางเมตตานะคะทันทีที่แขวนเลยปะคะพี่ตอนนี้หน้าที่การงานพี่ก็รู้สึกว่าจะดีนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ได้เลื่อนตําแหน่งขึ้นโอ้ยท่านผู้ชมคะ่ะ <c oughs> อย่างน้อยก็เป็นทางเลือกทางหนึ่งที่หลายๆคนการันตีแล้วที่สําคัญคือเห็นแล้วว่าหลวงปู่ท่านปลุกเสก ท่านมีวิธีการปลุกเสกที่ต่างจากที่อื่นคือใส่อาการ32เปิดตาซ้ายตาขวาเปิดตาที่3และท่านก็บอกว่าให้ไปอยู่กับลูกกับหลานช่วยให้ลูกหลานเจริญรุ่งเรืองอย่างพี่คนนี้ค่ะใครสนใจที่อยากจะมีชีวิตเจริรุ่งเรืองอย่างพี่เขาก็มาได้ที่วัดปากสักมาสัมผัสด้วยตัวเองนะคะนี่เห็นไหมคะต้องมาสัมผัสอย่างที่หลวงปู่บอกต้องมาหาปู่นะจ๊ะ ตอนที่หลวงปู่ให้พอนี่ชอบไหมคะค่ะซึ้งมากค่ะก็มีความสุขไปตลอดทางเลยเหมือนนูเลยเหม,มือนพลอยเลยค่ะเวลาได้ขอาอวยพอหลวงปู่นะมีความรู้สึกโอ้โหสุดยอดไม่มีใครให้ได้เยอะขนาดนี้น <c oughs> <c oughs>

ของผิวมีปัญหา3ส,สัปดาห์ของผิวที่ดีขึ้นผู้ชาย98%ผู้หญิง95%ยอมรับว่าต้องใช้โมเรงกาบายจูบีเซรัมสกัดเข้มข้นเราไปดูคนแรกของผู้ที่ใช้โมเรงกาเชื่อไหมคะว่าพลอยอายุ30กว่าแล้วแต่พลอยยังดูเด็กดูอ่อนกว่าวัยและทุกวัยก็ใช้ได้โมเรงกาเด็กใช้ได้โมเรงกาช่วยให้ผิวพลอยอะ่ะใสไม่กดอะ่ะสวยจริงนะ ลองใช้ดูสิคะและอีกหลายๆคนกว่าสามคนคนที่ใช้โมเลรก้าอย่างต่อเนื่อง ทำมาค้าขายติดขัดชีวิตสะดุดรักคุกโดนของหมดโชคหมดลาบหมดตำแหน่งหน้าที่การงานแถมยังถูกกันแกล้งดวงตกหมดเนื้อหมดตัวเราจะหยุดทุกป,ปัญหานี้ได้อย่างไรคุณต้องมาเข้าวิธีระเบิดดวงกับแม่ชีหลวงดาและร่วมสร้างพระประธานปางหน้าปกหน้า,นาตัด199นิ้วแม่ชีหลวงดาผู้เมตตาทั้งทางโลกและทางธรรมลูกศิษย์ทุกสาขาอาชีพต้องตระหนักถึงความปฏิหารที่ได้รับการช่วยเหลือจากแม่ชีหลวงดาประมาณเรา ตุ้มกว่าๆว่าทุ้มสองตู้มนั่นนะผมตั้งอยู่ในบ้านอยู่บนเตียงที่นอนนะจนเข้าไปยิงในบ้านจับสามทีคนยิงมผมสับทีแรกกับผมกดตอกตะลึงเนนั่งมึนไปหมดถึงเขานั่งมึนเดี๋ยวอยู่ถักพักกลับที่สองอีกไม่ลั่นลั่นกับผมวิ่งไปกุญพามาไล่ไล่ควันมันที่หน้าบ้านนะั้นจับอีกถือที่สาม ทำไมู่กก็ไม่ไม่รัดอีกแก่ไม่ลันไม่ลันอมเบิกมหาเบิกข้าพเจ้าจะขอเบิกว้าเบิกดินเบิกกระแสสินเบิกข้าวเบิกของเบิกของน้ำไหลเบิกเขาป่าไม้เบิกไปปรึกษาอมทวารามาทวาราอมผู้กำจายมากำจายอมสวะขอพระอาหานแปดทิศิเบิโชกเบิดลาภให้ข้าพเจ้าเชื่ออะไรแล้วระวังระวังเบิกนั้นต้องเทียนนี่ต้องสว่างอยู่กับมือนะลูกนะเอาละที่โดนของอย่างเงี้ยก็จะสว่าง เรื่องราวที่อยากจะเล่าให้ฟังกันสักนิดหนึ่งก็แล้วแต่วิจยยารณญาณของแต่ละท่านนะครับว่าพอได้รับฟังเรื่องราวนี้แล้วจะรู้สึกยังไงสำหรับหลายคนเนี่ยอาจจะมีความเชื่อในเรื่องของอ,องค์เจ้าเข้าทรงหรือบางคนก็อาจจะไม่มีความเชื่อซึ่งแต่ละบุคคลก็พินิษวิเคราะห์กันไปนะครับเอามาหาหลวงปู่พยุงที่ที่วัดศักดิ์สารีไทยเขาเรียกว่า ผมไปทําอะไรมาทําไมหน้าดําจังเลยผมก็ผมก็ไม่รู้แต่ผมไปรับขันมาหลวงปู่ก็เลยถามรายละเอียดว่าไปรับขันอะไรยังไงมาผมก็เลยเล่ารายละเอียดให้หลวงปู่ฟังหลังจากนั้นท่านก็บอกว่าผมมีองค์เทพที่คุ้มครองค่อนข้างเป็นองค์เทพที่เป็นเทพที่ค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรแต่ที่เราไปรับขันคือเป็นเทพองค์ที่เล็กกว่าเราผมก็เลยยิ่งให้คำต,กกตอบเอ๊ะมันเป็นมันใช่อย่างหลวงปู่พูดเหรอ ผมก็เลยตัดสินใจว่าโอเคผมนัดกับหลวงปู่วันเพื่อหัดที่จะถึงมาว่าเราจะเอาขันมาคือหลวงปู่พอเรามาคือหลวงปู่ปุ๊บอย่างที่บอกหลวงปู่บอกว่าเอาขันมาคือหลวงปู่จะทําพิธีให้ผลปรากฏว่าขณะตอนที่ว่าผมจะรับขันผมมีอาการขึ้นไส้มากซึ่งผมทานข้าวเรียบร้อยผมไม่ได้ไม่สบายผมสบายดีดมากแล้วผมก็ไม่ได้เป็นอะไรด้วย うん <ม>อือจะได้หายออกไม้หมดนะอืออือ

ừ đây ở mày cu đứa này khóc cu thôi mày <laughs> ก็เลยงงว่าเอ๊ะมันมันเป็นไปนได้ยังไงในเมื่อตอนแรกหลังจากที่ว่าเรารับขันแล้วเรารอที่จะขันมัคือหลวงปู่เนี่ยคือมันไม่มีอะไรเลยแล้วมันมันเครียดมากมันมีแต่เรื่องเสียงเงินบางผมก็เลยคิดว่าไอ้นี่เป็นความเชื่อส่วนตัวนะครับว่าเป็นเหตุอะไรถ้าเป็นคุณคุณเป็นผมคุณก็ลองให้คําตอบกับตัวเองแล้วกันว่ามันหลวงปูค่คะถ้าเกิดคนที่เขาต้องการอยา,ากจะครอบครัวค่ะถ้าอยากจะมาครอบครัวที่เนี่ค่ะต้องทำยังไงคะหลวงปู่ก็ขอให้เดินทางมาหาหลวงปู่นะ น้งปู่เนี่ยที่ครอบครูเนี่ยหมายความว่าคุณครูพิศุกันเนี่ยท่านเป็นใหญ่ท่านจะได้ปกปักักษาลูกหลานเนี่ยให้มีความสุขความเดินและเสริมสรม้างบารมีครอบครัวของเราเนี่ยจเจริญรุ่งเรืองยิ่งขิ้นไปถ้าเรามีองค์เทพเทวาอยู่ก็เราแล้วเนี่ยนะท่านจะได้ปกปักักษาให้เรามีความสุขความเดินก็หน้าจะขอลาภขอทานก็ประทานพรให้ลูกหลานมั่งมีสิริสุขนะลูกหงานที่ว่ามาครอบครัวเนี่ย มันเป็นจริมงคลของเราในครอบครัวของเราให้เจริญลูกเรืองยิ่งขึ้นไปลูกไม่ใช่ว่ามาครอบครูแล้วเป็นยังวนเป็นนิดไม่ใช่เงาเราเราพายเราเนี่ยหมดทุกหมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดเจนย่างไรทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยถูคุ้มครองปกษา,าให้เรามีความสุขความเจริญก้งงาวหน้ายิ่งไปลูกค่ะเทปรายการเทปนี้เป็นเทปที่พลอยนําทุกคนมารู้จักหลวงปู่พยุงนะคะแห่งวัดป่าสัก จังหวัดสระบรุรีค่ะซึ่งหลายๆคนคงได้เข้ามากราบสกการะฐทานแล้วและได้รับการแก้ไขเปลี่ยนแปลงไปแล้วบ้างแล้วตัวพลอยเองพลอยเป็นรายการท,ทำรายการช่วยวัดทั่วประเทศโดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายแน่นอนอาจจะมีเจ้ากรรมในเวรค่ะที่ทําให้พลอยจะต้องพบวิบากกรรมบ้างในบางอย่างกับการที่พลอยได้ไปเปิดเปิดทางให้หลายๆคนได้มาพบทางที่ถูกหรือว่าได้พบทางแก้ไขพลอยเองก็โดนเหมือนกันค่ะพลอยก็เลยอยากจะฝาก แต่รายการทุกคนนะคะช่วยอนุโมทนาสาหุกกับพลอยกับรายการเมืองไทยวอไรตเ้อเอวนเจอร์อย่างน้อยคําอนุโมทนาของท่านทุกท่านนะคะจะช่วยเป็นเกราะป้องกันให้ทีมงานของพลอยหลุดพ้นจากเจ้ากรรมในเวรหรือว่าสิ่งที่มองไม่เห็นซึ่งทีมงานก็โดนแล้วเช่นกันแล้วพลอยขอฝากวัดนี้ด้วยนะคะวัดป่าศักดิ์หลวงปู่พยุงท่านกําลังสร้างโบสถ์และกําลังที่จะทําทานบาร,รมีคือให้เขาเรียกว่าทุนการศึกษาค่ะ ใครอยากมีบัตรารมีทางด้านนี้มาร่วมทําบุญกับคุณปหลวงปู่ได้นะคะทุนนึงแค่1,000บาทค่ะแล้วแต่จิตศรัทธาติดต่อได้ทางวัดเลยนะคะเทปนี้พลอยไปก่อนใครรู้ว่าไม่มีหนทางมาที่นี่ค่ะวัดปาสาสสวัสดีค่ะ <c oughs> จอมำจองวินกันกได้แล้ว ถอยถเถอถอยเธอถือว่าข้าขอนะละเถอละเถอเราเนี่ยเาก็ะเรานั่งสมาธิเนี่ยนี้ก็เอาคอมาปิดหน้าเราอยอโอ้ยยงด้านบุญเมต่องสงรับครอบครัวเราจะรู้เืองยังมีแบบโรง้าทนงล้วอายุมากแล้วยาหยุดเยอะติดอา ทิพกดอกแล้วคาถาท่านก็มีคุณครูเพชรรุกันเจวะสเพยขาปราจันติอมีมัตสมิงปะนนทัพพระมณีเทวาฮิตาตุมเหฮอน,นุลักขันตุนี่บูชาท่านน่ะนี่คือคาถาคาถาของท่านที่บูชาลูก ทำมาค้าขายติดขัดชีวิตสะดุดรักคุดโดนของหมดโชคหมดลาบหมดตำแหน่งหน้าที่การงานแถมยังถูกกันแกล้งดวงตกหมดเนื้อหมดตัวเราจะหยุดทุกป,ปัญหานี้ได้อย่างไรคุณต้องมาเข้าวิธีระเบิดดวงกับ แม่ชีหลวงดาและร่วมสร้างพระประธานปางหน้าปกหน้าตัด199นิ้วแม่ชีหลวงดาผู้เมตตาทั้งทางโลกและทางธรรมลูกศิษย์ทุกสาขาอาชีพต้องตระหนักถึงความปฏิหารที่ได้รับการช่วยเหลือจากแม่ชีหลวงดาอมเบิกมหาเบิกข้าพเจ้าจะขอเบิกว้าะเบิกดินเบิกกระแสสินเบิกข้าวเบิกของเบิกของน้ำไหลเบิกเขาป่าไม้เบิกไปกุศะอมทวรามหเทวราอมผู้กำจายมะกำจายอมสวะหดขอพระอาหารยแทิศเบิกโชคเบิดลาภให้ข้าพเจ้าเชื่ออะไร และระวังระวังมือนั้นต้องเทียนนี่ต้องสว่างอยู่กับมือนะลูกนะเอาละที่โดนของอย่างเงี้ยก็จะสว่างโอปทาวทวยธรมินโนโอปะชิตวานิโรชันติเตสังโอปะสมสโุโค คือการทัานทาพิธีอย่างนี้เป็นการทําบุญกุศลประเภทหนึ่งนั่นเองแต่เป็นบุญกุศลที่จะชักนําให้กับคนที่เสียชีวิตกระทันหันน่ยไปสู่สุคติได้นะทีนี้เด็กที่ตายในท้องแม่เนี่ยแต่เขาต้องตายในที่มืดที่แคบอย่างนั้นนะเขาก็ไปไหนไม่ถูกเพราะาจะเกาะแม่ เป็นไงบ้างคะพอมาเข้าพิธีของอาจารย์เรนกับหลวงพ่อที่วัดพุทธอุดมรู้สึกสบายใจอะ่ะเหมือนกับได้เป็นคนใหม่ที่แบบเคยพลาดมาแล้วอะไรสำหรับคนที่พลาดไปแล้วก็ได้มาทำแบบนี้ก็ถือว่าแบบเหมือนกับตายแล้วเกิดใหม่อะดูจากทางรายการลคะค่ะ เพราะว่าวันนั้นเป็นวันหยุดพอดีก็เลยได้มีเวลานั่งดูรายการทางช่องแปดนะคะก็เลยเจออาจารย์ลินพอคุยกับท่านแล้วท่านแบบว่าคือทักมาเราก็รู้สึกว่าอึง้งว่าอ,อาจารย์ลินรู้ได้ไงว่าเราเป็นยังไงมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะแล้วพอมาเจออาจารย์อาจารย์ก็ทักว่าในอดีตที่เราเคยทําอะไรมาอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์รู้หมดเลยแล้วอาจารย์ก็บอกว่า ชี้ทางเราะว่าให้เราอะไปทําอย่างนี้พิธีอย่างนี้นะคะหนูก็เลยทําตามอาจารย์แล้วอาจารย์ก็เลยพามาที่วัดพืชอุดมนี่แหละค่ะก็ามาทมาทพิธีแล้วคันนี้หลังจากการทําพิธีนะคะก็มีความรู้สึกว่าคือมันโล่งอะคะ่ะเหมือนแบบว่าชีวิตได้เกิดใหม่อะคะ่ะจากชีวิตเดิมที่แบบว่าไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะทําอะไรก็รุ่มรุ่ม,มดมดอนมันไม่ค่อยรลุ่งอะคะ่ะนี้เราก็ทําพิธีกันเสร็จแล้วหนึ่งเกี่ยวกับช่วยเหลือให้ คนที่ได้ทำแพ้งนะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีกับทุกคนนะคะ